สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์ของสะสมแล้วกัน เป็นการ์ด Blue Eye นะครับ ที่มีทั้งหมดเท่าที่หาเจอนะมันไปดูกันเลย นี่การ์ดใบที่1นะครับ เป็น Blue Eye ที่เกาะอยู่บนตึกนะ ก็จะมีอีกใบหนึ่งนะ เหมือนกันเลย มีทั้งหมด3ตัวนะ นี่ตัวสุดท้าย นี่มี3ตัวนี้ แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นแบบปกติปกตินะ นี่ที่อยู่ในอนิเมะนะครับ ก็จะเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะ ที่มันวุ้งวิงวุ้งวิง ก็จะเป็นการ์ดฟิวชั่นนะ Blue Eye Blue Eye สามหัวนะ การ์ดฟิวชั่น ก็จะมีนี่ ที่เป็น Blue Eye สามหัวฟิวชั่นกับ Chaos Soldier เป็นการ์ดฟิวชั่นนะครับ มี2ใบ นี่ก็เป็นการ์ดแบบ น่าจะหายากอยู่นะสำหรับผมอะเป็นการ์ด ญี่ปุ่นนะไว้สามหัว ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีการ์ดเสริมอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นไปก็เป็นนี่ แพ้รับบาปนะครับ ส่วนใน deck ของที่เป็นโทเค็นอะ อยู่4ใบนี้นะครับ โทเค็น หน้าตาก็ไม่เหมือนกันไอ้สีดิสีไม่เหมือนกัน แพ้รับบาปนะเป็นโทเค็นเหมือนกันหมดเลยจะเหมือนกันตัวนี้ เผื่อว่าสมมติเราตีไปแล้วตัวนึงก็ลงสุสานไปก็เลยอีก3ตัวนะครับ มันจะได้แยกง่ายๆนะมันจะได้ไม่ต้องนับเผื่อเราลืมด้วยแหละ ก็จะมี4ตัว มันน่าจะอยู่ใน deck เสริมมั้งผมน่าจะได้มาจาก deck เสริมแหละแล้วจะมีโทเค็นอีกอันหนึ่งที่เป็นโทเค็นน่าจะเป็นภาคยูเซนะ ดอกหญ้านะ แถมอีกใบหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นการ์ดเขตแดนนะครับ เป็นเวสนามนะ เมื่อใช้ไปแล้วก็นั่นแหละจะโดนกักขังวิญญาณ นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ มันก็จะสั้นๆหน่อย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป บ๊ายบาย